แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาแจ้งข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยกันนะคะ ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก พรรคเพื่อไทยได้อัปเดตชาวไร่อ้อย ครม.ไฟเขียวจ่ายราคาอ้อยขั้นสุดท้าย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่จุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อตันอ้อย นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้าย และผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี หกหกทับหกเจ็ด สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีแถลงข่าวมติคณะรัฐมนตรีเรื่องกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้ายว่าครม.เห็นชอบตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอการกำหนดราคาอ้อยขั้นสุดท้ายและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด เป็นรายเขต เก้า เขตนะคะ โดยมีราคาอ้อยขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี หกหกทับหกเจ็ด ในอัตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่จุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อตันอ้อย และมีผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้าย อัตราเฉลี่ยทั่วประเทศเท่ากับ หกร้อยหนึ่งจุดเจ็ดเก้า บาทต่อตันอ้อย รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงรายละเอียดเพิ่มเติมถึงมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวเพิ่มเติมนะคะ ถึงราคาอ้อยตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมเสนอ โดยมีอัตราเฉลี่ยทั่วประเทศดังนี้ หนึ่ง ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายในอัตรา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่จุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อตันอ้อย ที่ระดับคุณภาพความหวาน สิบ ซี ซี เอส สอง อัตราขึ้นลงของราคาอ้อยเท่ากับ แปดสิบสี่จุดสองห้า บาทต่อ หนึ่ง หน่วย ซี ซี เอส สาม ผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายเท่ากับ หกร้อยหนึ่งจุดเจ็ดเก้า บาทต่อตันอ้อย ในกรณีที่ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายฤดูการผลิตปี หกหกทับหกเจ็ด มีเขตคำนวณราคาอ้อยที่มีราคาอ้อยขั้นสุดท้ายต่ำกว่าราคาอ้อยขั้นต้นจำนวน สี่ เขตก็คือ สอง สาม สี่ และ หก จึงต้องมีการชดเชยค่าส่วนต่าง ดังนั้นกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายจึงเห็นว่าการจัดเก็บเงินเข้ากองทุนในอัตราตันละศูนย์บาททุกเขต คำนวณราคาอ้อยเป็นไปเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ของกองทุน ก็สามารถดำเนินการได้แต่ต้องคำนึงแต่ต้องคำนึงถึงสถานะการบริหารจัดการกองทุนด้วย ทั้งนี้อกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรหาแนวทางและมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอ้อยในเขตที่มีราคาอ้อยขั้นสุดท้ายต่ำกว่าเขตอื่น รวมถึงยกระดับมาตรการลดการเผาอ้อยทั้งในรูปแบบการสนับสนุน การเข้าถึงเทคโนโลยี การกำหนดมาตรการจูงใจอย่างต่อเนื่อง และการดำเนินมาตรการทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการลักลอบเผาอ้อยอย่างเคร่งครัด ตลอดจนพัฒนาด้านเครื่องจักรกลการเกษตรที่ทันสมัยเข้าถึงง่าย อัปเดต สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด